เทพครับ
ว่าไงเที่ยง
ผมนี่อยู่กับคุณเทพมา เพราะได้เป็นคำสั่งต้องได้รับการดูแลจากกับผมต้องอยู่กับคุณเทพตลอดเวลา
จะพูดก็พูดเธอ ครอบครัวชีวิตของคุณเทพนะพ่อเนี่ยรักคุณเทพมากที่สุด
คุณเทพ
คุณเทพเนี่ยได้ไปเรียนเมืองนอก
ครับ
เรียนจบมาตอนนี้ก็มีงานการทำแล้วคิดดูสิ จะไม่ให้พ่อไม่รักคุณเทพมากที่สุดได้ยังไงยังส่งเที่ยงมาดูแลปฏิบัติ
ก็เป็นคำสั่งของคุณพ่อของคุณเทพนะครับบอกว่ายังไงก็แล้วแต่อย่าให้ผมเนี่ยดูแลขาดตกบกพร่อง ยุงไม่ให้ไต่ใดไม่ให้ตอมแล้วดูแลดี
ขอบใจมากเที่ยง
ขนาดเวลาขี้ยังประคองตูดผมเนี่ยดูแลคุณเทพ
อันนั้นก็เกินไป
เอาก็ต้องดูแลคุณเทพไปนะครับแต่ผมตำหนิคุณเทพหน่อยตั้งแต่คุณเทพมาอยู่นี่นะเรียนจนจบแล้วอะไรแล้วไม่คิดจะกลับบ้านบ้างเหรอครับ
ก็นี่ไง
ฮะ
คุณเทพคิดมาตลอดเวลาว่าคุณเทพยังไงก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้ว คุณเทพเรียนจบแล้ว
ใช่
มีงานการทำเป็นหลักเป็นแหล่งเงินเดือนหลายหมื่น
มันต้องกลับบ้านบ้างคนเรา
ที่สำคัญตอนนี้คุณเทพมีเมียแล้ว
พูดเป็นเล่นกับคุณเทพ
มีเมียแล้วไม่เคยบอกเที่ยงไง
ทำไมไม่บอกเที่ยงเลยเที่ยงไม่เห็นรู้
ก็คิดว่า ยังไม่อยากจะบอกแต่ตอนนี้มันถึงเวลาแล้ว
อยากเห็นหน้าเมียคุณเทพรูปร่างหน้าตาเป็นไง
วันนี้ไงวันนี้โทรนัดเขาชื่อว่าคุณขวัญล่า
วันนี้มาเหรอ
ใช่นัดกันไว้แล้วว่าจะกลับบ้านนะไปอยู่บ้านนอกด้วยกัน
โอ้ เป็นคนต่างประเทศเลยครับ
เป็นคนนักเรียนนอกเหมือนกัน
โอ้โหแจ๋วแจ๋วแจ๋วเลยครับเดี๋ยว แต่ถ้าเกิดว่าเขามาก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อผมจะได้ดูแลต้อนรับเขาด้วยชื่ออะไรขวัญ
ขวัญล่า เดี๋ยวคุณเทพ
ถ้าหากว่าเขามาแล้วเนี่ยผมก็จะได้ดูแลต้อนรับให้คุณเทพสบายใจ
ต้องโทรหา
โทรหาด้วยเหรอ
ตุ๊ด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 
คุณเทพนัดไว้ รอเซอร์ไพรส์อุ้ย
โอ้มือถือ
พูดถึงก็มาพอดีเลย
ทำไมโทรศัพท์ดังเก่า
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ตั้งตรงทางบ้าน
ขวัญล่าเหรอจ๊ะ
ใช่จ้า
นี่คุณเทพนะขวัญล่าลืมหรือเปล่าว่าวันนี้เรามีนัดอะไรกัน
อุ้ยไม่ลืมค่ะไม่ลืมจำได้แน่เลยว่าวันนี้คุณเทพเนี่ยนัดให้ขวัญล่านะมาหา
อะ แล้วตอนนี้ขวัญล่าอยู่ไหนนะจ๊ะคุณเทพรอนานแล้วเนี่ย
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้ทายค่ะว่าขวัญล่าเนี่ยอยู่ที่ไหน
ขวัญล่ายังไม่ได้ออกมาใช่ไหม
อุ้ยไม่ถูกให้ทายใหม่อีกรอบหนึ่งอะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ถ้างั้นขวัญล่าก็ รถติดอยู่ใช่ไหมอยู่ที่ถนนใช่ไหมจ๊ะ
อุ้ยไม่ใช่ค่ะ
โอ้ทายผิดอีกแล้วเหรอ
คุณเทพค่ะ ตอนเนี้ยขวัญล่าเนี่ยยืนอยู่หน้าคอนโดคุณเทพแล้วค่ะ
โอ้อยู่หน้าคอนโดคุณเทพแล้ว
เซอร์ไพร
ถ้าอย่างนั้น แค่นี้นะจ๊ะเดี๋ยวคุณเทพ
ค่ะ
ให้คนใช้ลงไปรับนะ
ได้ค่ะรออยู่ข้างนอกนะคะ
คุยกันตั้งนานไม่เปลืองตังค์มั้งเหรอวะก็เดินออกไปหากันก็จบไปเลย
เที่ยง
ครับคุณเทพ
จะได้เห็นสมใจแล้ว
แล้วเขาอยู่ไหน
ขวัญล่าอยู่ข้างล่าง
เอาผมต้อนรับให้ครับ
ไปต้อนรับให้
ครับ
เดี๋ยว กฎสำคัญเลยนะคุณขวัญล่าเนี่ยเขาเป็นนักเรียนนอก
ฮะ
เวลาเที่ยงจะคุยกับเขาต้องมีคุณ ผมครับท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจ
คุณผมครับให้ขึ้นใจ
อ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับผมสโมกเลยครับผมเฮ้ย
แล้ว
สปีดคะแน่
พอได้เหมือนกันเอง
ครับผม
ไปคุณเทพรอนี่นะ
กูเล่นมุกก็ไม่เล่นกับกูไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
โทรหาใครครับ
ทักทาย
อ้าวฮัลโหล
ฮัลโหล
ไฮฮูไอยูฝรั่งพิการรูตูนอยู่ข้างหน้า
สะดือสะดือ
อ๋อฮัลโหลแอนสะดือ
yeah yeah
ฮะ
yeah yeah
yes
yes yes
ไป ได้เลย
no no yes yes
yes
yes
คนเยอะไปแอบหลังป่าดีกว่าไหม
no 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 no
โอ้อี
หมายความว่าคือ yes yes แปลว่าใช่
อ๋อใช่
ไอ้นี่ใช่
ใช่
ใช่ yes yes yes
นอนนิ่งๆ เย่สบายใช่
yeah
ใช่
yes
เร็ว
เออนี่ เพิ่งมาจากเชียงใหม่
ไปเที่ยวเชียงใหม่
ใช่ใช่
อ๋อ
รู้จัก you
เดี๋ยวก็คุยกันตั้งนานนี่มึงเป็นใครเนี่ย
okay you know ขวัญล่า
อ๋อคุณขวัญละ ฮัลโหลไฮ ฮ่า แฮ
อ่า
ฮอ
อ่า อ่า
ฮะ
อ่า
ฮ่า
อ่า อ่า
ทำอ๋อ
อ่า
โอเค shake hand แฮ
เออ เพิ่งลงมาจากเชียงใหม่แบบ sorry sorry แบบคลายคลายคลายโอ้
sorry เสียใจ
yeah
เสียใจเรื่องอะไรครับ
ก็เข้าห้องน้ำแล้วพอเข้าห้องน้ำล้างมือ ลืมถอดแหวนทิ้งไว้พอเข้าไปดูที
อ้าว
Oh my god หายไปแล้วแบบ
แหวนหาย
yes
โอ้
โอ้ ไม่น่าเลยคนไทยขี้ขโมย
คิด
คนไทยขี้ขโมย
เดี๋ยวคุณขวัญนะครับอ้าวคุณขวัญนะครับ
แบบ
ดูปากผมนะครับ คนไทยขี้ขโมย
ขี้ขโมย
มันจะยุ่งนะครับมันจะมาขโมยมันจะยุ่งครับ
ขี้
ขโมย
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 ขโมยขโมยครับผม
นี่ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ทำไมครับ
ทำไมจะต้องตัดดอกปินทั้งๆที่แบบมันสวยงามมากเลย
ดอกฟิน
ดอกฟิน
ฟินต่างประเทศถ้าหากไปอยู่ในเมืองไทยผิดกฎหมายเป็นยาเสพติดครับ
อ๋อ เยาวชนมันเยอะแง่
ใช่
ถือว่าล่ะแบบว่านะตอนเนี้ยยาแสบแดดมันกำลังระบาด
เดี๋ยวครับ
ฮะ
เสพติด
แสบแดด
คุณขอหน้าดูปากผมครับ
อ่ะ
ยา
ยา
เสพ
แส
ดูครับเสพ
บ แสบ
เอาเข้าแบบเสพ
แสบ
แหม่ลิ้นคุณขอล่าหน้าเลียมากเลยครับผม หน้าให้เลียมากเลยครับสุดยอดมากขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจครับอ๋อไม่ใช่นี่หว่า เดินระแวงแล้วตกใจหมด
ยาแสบแดดไม่กำลังระบาด
อ้าว ยา
ยา
เสพ
แสบ
ติด
แสบ
โอ้ ดูผมดูปากผมนะ
อ้าว
ยา
ยา
เสพ
แสบ
แตก ตกใจเลยครับ
ยิ่งกว่ากูอีก
คุณเทพรออยู่ข้างใน คุณขนล่าเชิญด้านในครับ
ตายแล้ว
ใส่เว้าหน้าเว้าหลังมึงนี่พร้อมชนตลอดเวลาเลยนะ
คุณเท
สภาพร่างกาย
พคุณเทพค่ะ
ขวัญล่าขวัญล่าจ๋า หอมหน่อยหอมหน่อย
โอ้ยหอมมาด้วยเฮ้ยโอ้โหหอมด้วยหอมด้วยหอมด้วย
เฮ้ยอะไรเที่ยง
อ้าวทำไมครับ ของเจ้านายก็บอกของผมที่เราสัญญา
อะไรสัญญาอะไร
ว่าของเจ้านายก็บอกของผมทำอะไรตามสบาย ของใช้ในบ้าน คุณเทพใช้
มัน ไม่เหมือนกันอันนี้เมียใช้ร่วมกันไม่ได้
อะไรนะครับ
ได้ไม่ได้
เมียใช้ร่วมกันไม่ได้
เอ้าใช้ร่วมกันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อ้าวเฮียซวยแล้ว
อ่ะทำไม
เมื่อวานใช้รวมกับเพื่อนลืมเลย7-8 คน
เอ็งนี่ทะลึ่งจริงๆเลยเที่ยง
อะไรครับเก็บทำไมครับของผมครับคุณของผมครับคุณเทพ มึงนี่มีเต็มคอยังจะเอาเงิน200บุยเลยโน่นเลยใจมึงทำด้วยอะไรวะถามจริง
จะเก็บไว้ให้เที่ยงไงเที่ยงไม่ต้องตกใจนะเที่ยงอาจจะไม่เคยเห็นอันนี้มันคือวัฒนธรรมตะวันตก
ครับผม
ฝรั่งเนี่ยเวลาเขาเจอกันเขาก็กอดเขาหอมเขาจุ๊บกันนะมันเป็นสิ่งที่ดี
โอ้ยถ้าเป็นเมืองไทยเขาเรียกว่าเรื่องอัปปีครับผม
ไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจ
อะไรนะ
เขาเรื่องดีๆเหมือนกันครับเมื่อก่อนมาหอมกันอะไรขนาดนี้
คุณเทพค่ะ
ขวัญล่า ที่วันนี้นะคุณเทพชวนขวัญล่า มาที่นี่ ตั้งใจจะบอกว่า คุณเทพนะจะชวนขวัญล่าไปอยู่ที่บ้านกลับไปบ้านกับคุณเทพไปอยู่ที่บ้านนอกด้วยกัน
ไปบ้าน บ้านนอกเหรอ
ใช่จ้า
อุ้ย ตายแล้ว บ้านนอกมันเป็นยังไงเหรอคะ คือ ไม่ค่อยเข้าใจเลยบ้านนอกเป็นยัง
อธิบาย
คือบ้านนอกก็จะมีคันนามีงัวมีควาย
ไงอะไร อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
ประมาณนั้นนะจ๊ะ
บ้านนอก
คุณขวัญล่า
มีงัวมีควาย
ไม่ค่อยเข้าใจ เพิ่งกลับมาจากบ้านนอก คือ มีวัวมีอะไรนะ
มีวัวมีควาย
มีควาย
ควาย
ควาย
โอ้ยอันนั้นไม่ต้องไปถึงเมืองนอกหรอกครับที่นี่ก็มีเยอะครับ
อ้าวที่นี่มีด้วยเหรอ
อย่าไปถือสาคุณขวัญล่าเพิ่งกลับมาจาก
เขาพูดไม่ชัดเลยอ่ะ
ใช่
ควายครับควาย
ควาย
ใช่ได้ครับควาย
แล้วขวัญล่าไปกลับกรุงเทพแล้วต้องการจะเอาอะไรติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าเราจะได้ซื้อจากกรุงเทพกลับไปที่บ้านนอกด้วยเลย
อ๋อ เนี่ยขวัญล่าเนี่ยเป็นคนที่ติดอ่างอาบน้ำมากเลยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่เที่ยงที่บ้านนอกเรามีอ่างอาบน้ำไหม
มีครับอ่างอยู่หน้าบ้านเลยลงอาบได้เลยครับ
จริงเหรอ
อ่างอะไรมาอยู่หน้าบ้านอ่ะ
มีได้เลยอ่ะ
อ่างล้างตีนครับ ถ้าตัวเล็กนี้นะครับผมบอกเลยไม่ต้องเป็นว่าให้เจอนอนขดนอนขด เอาตีนจุ่ม
มันไม่เหมือนกัน
มัน
อะไรครับ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ทำไมจะเหมือนครับก็มีน้ำเหมือนกันเดี๋ยวผมต่อสายยางให้เป็นน้ำวนๆให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเทพแก้ไขปัญหาให้เดี๋ยวไปซื้อ จากร้าน้สะดวกแล้วก็ค่อยไปที่บ้านนอกด้วยกัน
โอ ย เรื่องเยอะทำไมก็อาบน้ำอ่างอาบอะไรกูเห็นมึงกลับบ้านอ่างทองมึงก็ตักตุ่มเหี้ย
ได้ค่ะคุณเทพคะถึง
เรื่องมาก
รู้ดี ได้ค่ะถ้ามีอ่างอาบน้ำเนี่ยไปไหนไปกันค่ะ
เราไปกันเนาะ บอกขวัญลาเมียรัก
เรื่องมาก
เอ๋ยเมียรัก
คุณเทพคุณเทพ
เล่ง เดินทางเพราะคุณเทพมุ่งหวัง
เจ้าเทพพาเมียรักขวัญล่ากลับบ้านนอกพลาไปโชว์แม่
กลางบ้านนอก
เชิญคุณเทพครับ
ที่รัก
เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นเครื่องกัน ก่อนจะไปครับ ลิเกต้องมีการไล่ลำกูว่าตกเครื่องสมังโงลำอย่างเนี้ย ชมการไล่ลำลิเกต้องมีลำมีร้อง เราไม่ลำไม่ร้องอย่าหาว่าเราเป็นลิเกมักง่าย สองเทพบุตรธิดาครับสืบสานวัฒนธรรมไทย การันตีโดยพ่อเอกชัยศรีวิชัย พ่อมรักและคุณแม่ดวงแก้ว ลูกท่าเรือ เชิญครับคุณเทพ
เดี๋ยวทั้งสองเดินทางกลับบ้านนอกเพื่อไปหาแม่และพ่อฉากนี้